รักเจ้าจนวันสุดท้าย
ไวรัสโคโรนาหรือโควิด-19 อันตรายแต่ป้องกันได้ ด้วยการล้างมือด้วยน้ำสะอาด
บังเอิญไปติดไวรัสโควิด-19
ที่ชุมชนหรือที่แออัด
จะมีรักใหม่หรือเปล่า ใจที่เคย
เทศบาลเมืองอ่างทอง
เป็นห่วงเป็นห่วงแม่และเป็นห่วงเธอ โชคร้ายไปเจอ
และห่วงใยจากนายเตือนใจทรงไตรนายกเทศมนตรีเมืองอ่างทองคณะผู้บริหารและสมาชิกสภาเทศบาลเมืองอ่างทอง
ครับช่วงนี้ก็เป็นที่ทราบนะครับว่ามีการแพร่ระบาดของผู้ติดเชื้อโควิดนะครับเพิ่มขึ้น มาพอสมควรนะครับเทศบาลเมืองอ่างทองนะครับก็ทำตามนโยบายของรัฐบาลและตามนโยบายของจังหวัดอ่างทองโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับวันนี้ต้องรณรงค์ประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องประชาชนซึ่งออกจากเคหสถานทุกท่านนะครับต้องสวมหน้ากากอนามัยเรียกว่าต้อง 100% นะครับนะถ้าไม่สวมหน้ากากอนามัยอย่างถูกต้องถูกวิธีก็จะถูกจับและเสียค่าปรับอันนี้มาตรการแรกมาตรการที่2ก็ เว้นระยะห่างก็รณรงค์เชิญชวนให้พี่น้องประชาชนเนี่ยเว้นระยะห่างนะครับในการร่วมงานต่างๆในสังคมอันที่3ต้องเน้น มาตรการเดิมคือช่วยกันนะครับพยายามล้างมือบ่อยๆนะครับและที่สำคัญขอความร่วมมือในการจัดงานต่างๆไม่ว่าจัดกิจกรรมงานเลี้ยงงานทานอาหารอะไรพวกนี้ต้องเน้นย้ำเลยนะครับว่า พยายามให้งดการดื่มสุราเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาโควิด -19 นะครับ
เดินจากตรงนี้เสร็จแล้วเราก็จะไป ที่ตลาดพระเลยนะคะ แล้วเราค่อยวกกลับมานะคะวกตรงบนฟุตบาทกลับมานะให้เรียบร้อยนะคะ ไม่เดินติดกันแล้วก็ช่วยประชาสัมพันธ์นะคะ สิ่งสำคัญก็คือหนึ่งนะคะ เรื่องของการกินร้อนช้อนกลางล้างมือเว้นระยะห่างแล้วตอนนี้มีมาตรการเลยคะ ไม่ใส่หน้ากากอนามัยปรับไม่เกิน 20,000 บาท
ประชาสัมพันธ์จากสำนักงานเทศบาลเมืองอ่างทองนำโดยผอ.กองสาไหน้ากากผ้าหน้ากากอนามัยตลอดเวลาเลยนะครับตลอดเวลาเมื่อวานนี้ปรับจริงวันนี้ก็เช่นเดียวกันจังหวัดก็ท่านผู้ว่าท่านได้มีคำสั่งออกมาแล้วนะถูกจับและก็ถูกปรับนะครับไม่เกิน 20,000 บาทอันนี้เป็นมาตรการนะครับที่สำคัญมากเพราะว่ามิฉะนั้นต้องขอความร่วมมือนะครับมาตรการที่สองนะครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับ เว้นระยะห่างนะครับเอาโอนไปเลย1 เมตรอย่างน้อย1 เมตรนะครับไอ้สวมหน้ากากผ้าหน้ากากอนามัยอย่างถูกต้อง และชอบทั้งปากนะครับนะ ไปกินก็ห้ามถอด สวย ดำเนินการมาตรการครับเสียงที่ท่านได้ยินนี้ครับเลยครับมีการลงคนโฆษณาประชาครับไม่ได้ยิน
ไวรัสโค
คนเลย
ให้
เสียงที่ท่านได้ยินโฆษณา
สวมหน้ากากอนามัยอยู่เสมอ
และครอบคลุมทั้งไประบาดอาจจะไม่สะดวกเท่าที่ควรยังไม่ยอมปฏิบัติแน่ครับแล้วก็จำเป็น ครับเมื่อวานเราปรับเป็นเงิน 6,000 บาทต่อจากเคหสถานเลยนะครับที่ร่วมด้วยช่วยกันทุกคนนะครับ อดทนที่ นะครับนะพวกเราสวมหน้ากากผ้าหน้ากากอนามัยทุกคนเว้นระยะห่างด้วยนะครับที่สำคัญคือ